คุยทำความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบณบริเวณนี้กันนะ มีทั้งหมดสามสิบกว่ารายด้วยกันนะครับพื้นที่ในเบื้องต้นนะครับของ เกาะช้างเนี่ยสามหมู่บ้านด้วยกันที่เสียหายไม่ว่าบ้านป่าแดงบ้านปังปางห้าและที่บ้านศรีเมืองชุมด้วยนะครับตรงนี้เราติดตามในส่วนของท่านผู้ตรวจราชการพบปะพี่น้องเกษตรกรนะครับ
นนทิชาวัน
ทำความเข้าใจในการที่จะ มอบ
เรียนเชิญท่านปลัดประยง
หญ้า และอาหารพระราชทานให้กับเกษตรกรครับ
นะครับ แทนนายอำเภอแม่สายนะครับเป็นตัวแทนพี่น้องเกษตรกรกล่าวขอบคุณครับผมขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านวิชาวรรณสว่างครับผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับกับผมนายประยงศรีรักษ์ครับตัวแทนท่านนายอำเภอ แม่สายนะครับพร้อมด้วยทางเกษตรกรนะครับในพื้นที่อำเภอแม่สายนะครับถือว่าเป็นตัวแทนของเกษตรกรในพื้นที่อำเภอแม่สายที่ เลี้ยงโคกระบือในพื้นที่นะครับก็ ได้มาช่วยทางเกษตรกรที่
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับในลำดับมอบหญ้าให้กับพี่น้องเกษตรกรซึ่งวันนี้นะครับผมเนื่องจากพื้นที่น้ำท่วมนะครับ
เราจะลงพื้นที่กันแล้วนะครับ ติดไปไปกับปศุสัตว์จังหวัด
ทีมงานขอเก้าอี้ให้กับ
ขอ เราขึ้นรถเลยดีกว่า
หน่อยนะครับ หัวหน้าส่วนราชการนะครับขอ
อันนี้เป็นรถอีแตนนะครับที่เราเตรียมนำ อาหารก็คือหญ้าพระราชทานนะครับจากรัชกาลที่สิบนะครับเอาไปให้พี่น้องเกษตรกรจุดแรกที่เราจะไปนะครับเป็นบ้านของ นายมิตรชัยศรีครับซึ่งเลี้ยงวัวไว้ทั้งหมดเป็นโคเนื้อนะฮะจำนวนยี่สิบแปดตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็ เสียชีวิตไปหนึ่งตัวนะครับส่วนที่เหลืออยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ไปกับคณะนะครับในเรื่องของการเข้าไปช่วยเหลือในพื้นที่นะครับเราเข้าพื้นที่จริงนะครับตรงนี้นะอย่างที่เราเห็นนะครับนี่คือรถ แทรกเตอร์ครับที่บรรทุกฟางนะครับครับเกษตรกรที่มารอรับหญ้าส่วนด้านนี้เดี๋ยวสักครู่นะครับหญ้าพระราชทานนะครับหรืออาหารสัตว์เนี่ยเกษตรกรจำนวนสามสิบกว่ารายนะครับอ่านี่แค่พื้นที่ในบ้านปางห้าเท่านั้นนะครับหมู่หนึ่งเนี่ยที่ได้รับผลกระทบนะครับเอ่อจริงๆแล้วเนี่ย พื้นที่ที่รับผลกระทบที่ตำที่ บ้านหนึ่งนะครับที่ ตำบลเกาะช้างเนี่ยนะครับมีอยู่สามหมู่บ้านด้วยกันนั่นคือบ้าน ป่าแดงบ้านปางห้าและบ้านศรีเมืองชุมครับ ได้รับผลกระทบสัตว์เนี่ยก็คือ ขาดแคลนเรื่องอาหารนะครับประมาณสี่ร้อยตัวเสียชีวิตเนี่ยที่พบนะครับก็คือหนึ่งตัวครับ ขอแยกเป็นรายรายหมู่บ้านละกันครับที่บ้านป่าแดงนี่ครับมีวัวเนี่ยสามสิบ สามสิบสองตัวบ้านปันห้าสี่สิบหกตัวครับมีควายด้วยเก้าตัวครับส่วน ที่ตำบลศรีชุมนะครับก็มีวัวและสัตว์เลี้ยงก็คือโคกระบือรวมทั้งสิ้นสองร้อยยี่สิบเจ็ดตัวนะครับ เราเดินทางกันไปแล้วนะครับกับคณะบริเวณนี้น้ำท่วมจริงๆนะฮะดูนะครับดูดู ไม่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 สงสัยเลยครับทำไมต้องใช้รถไถเข้ามาในพื้นที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่นะครับในพื้นที่อำเภอแม่สายบ้านหลังนู้นที่เห็นไกลๆนู่นนะครับ ไม่สามารถพักอาศัยอยู่ได้นะครับนู่นด้วยครับหลายหลังเลยนะฮะหลายหลังเลย โอ้โห เราเข้าใจว่าน้ำลดหมดแล้วไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะฮะอย่างที่เห็นนะครับ นะอย่างที่เห็นนะครับบ้านปางห้า ตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สาย นะ ระดับน้ำครับดูนะฮะ ถ้าลงไปก็ประมาณเข่า ถ้าลงไปก็คงประมาณเข่านะครับ อย่าเข้าใจว่าน้ำทั้งหมดได้ลดลงนะฮะ นะครับ ยังมีพื้นที่ที่ รับผลกระทบตรงนี้อยู่นะครับ โอ้โหบ้านหลังนี้นะครับ ยังอยู่ในน้ำกันอยู่เลยนะฮะ นู่น นู่นนะครับ โอ้โหคอกวัวที่ได้รับผลกระทบ บ้านของ คุณ คุณมิตรชัยศรีนะครับหลังแรกที่เราจะมามอบอาหารสัตว์หญ้าพระราชทานของ พระเจ้าอยู่หัวนะครับ นู่นแหละครับอยู่กลางน้ำด้วยนะครับ อยู่นู่นเลยนะครับผมให้เห็นใกล้ๆเลยนะครับว่าเป็นยังไง นู่น ข้อมูลนะครับบริเวณข้างๆเนี่ยเป็นแม่น้ำลวกนะฮะข้อมูลนะครับเป็นแม่น้ำลวกนะครับ
คือแม่น้ำลวก
ครับ
ที่เห็นไกลๆที่นา
ที่เราเห็นเนี่ยนะครับเป็น เป็นแม่น้ำกั้นระหว่างเขตแดนไทยเมียนมานะครับซึ่งเราเห็นเขา นะฮะเห็นเสาหลักขาวๆตรงนั้นก็คือเขตแดนพม่านะครับโดยมีแม่น้ำลวกกั้นอยู่นะครับ
เราไปเราข้ามแดนกันไป
นะครับ
เป็นผู้ประสบภัย ตรงนี้เดิมคือปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวใช่ไหม
นี่นาครับนี่ข้าวโพดครับ
โอ้ยไม่เห็นสภาพเลยนะเนี่ยมันก็ไม่น้ำ
ครับขออนุญาตเดินตรงนี้หน่อยนะครับ
นานาหญ้าของวัวครับ
นี่ครับ
แพงโคราชกี่กี่ไร่ฮะ
พี่มิตร ชัยศรีนะครับพี่มิตรชัยศรีอยู่ตรงนี้กับเรา
ยี่สิบไร่ครับ
ครับก็จะเป็นภาระท่านนายกต้องสำรวจก่อนแล้วค่อยไปรายงานกชพนะ
ครับ
ครับผม
ใช่ไหมต้องสำรวจก่อน
เร่งเลยค่ะ
พี่มิตรชัยศรีตรงนี้เป็นเป็นลำน้ำอะไร
น้ำลวกครับ
แล้วน้ำท่วม
น้ำร่วมนะ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
กั้นพรมแดนระหว่างไทยเมียนมาใช่ไหม
ไทยเมียนมาครับ
สมาชิกปศุสัตว์อาสาที่อยู่
พูดดังๆนิดนึงน้ำมันเข้าท่วมตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ความแรงของน้ำมันเป็นยังไงมายังไงแล้วก็สัตว์เลี้ยงเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
อย่างตายเนี่ยมันรับการชดเชยนะ
น้ำมันท่วมวันที่สิบครับที่สิบ
ครับ
สิบกันยาเนี่ยครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยนะครับ
ไม่กี่วันนะครับ
เป็นน้ำรอบใหม่ใช่ไหม
ครับ ใช้เวลาแค่สิบนาทีครับน้ำถึงในหมู่บ้านเลยครับ
ในในหมู่บ้านเลยนะครับ
มัน
เร็วมากเร็วมาก
ตัว ในตัวของพี่เองความเสียหายที่เกิดขึ้นมันได้รับผลกระทบอะไรบ้าง
โอ้ทั้ง
อ่าครับครับครับแม่น้ำมันสูงกว่าดินน้ำมาเลยนะ
ทั้งเครื่องยนต์ทั้งวัว
มันทำไมต้องเพศจริงๆกันนะ
จมน้ำหมดครับ
จมน้ำหมด
พอดีผมใช้คนงานลอยคอจากจากตรงนี้ครับไปที่ฝั่งโน้นครับ
อืมอืม โอ้
ไปฝั่งพม่าเหรอ
ไปฟังฟังฟัง
ฝั่งเราเนี่ยนะครับ
ครับ
นึกว่าจะเป็นผู้ลี้ภัยไปฝั่งนู้นซะแล้ว
ครับ
โอ
เดี๋ยว้นี้มันลดไปประมาณสักห้าสิบเซนครับ
ตั้งแต่วันแรกเนี่ยมันมันพังเลยไหมคะ
ห้าสิบเซน
พังเลยครับพังมาแรกครับ
พังเลย
ครับสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้เยอะไหมครับของพี่
ของผมยี่สิบแปดตัวครับ
เสียชีวิตมีไหมตายอ่ะ
ตัวหนึ่งครับตายตัวหนึ่งจม
ตัวหนึ่ง
ตายตัวหนึ่ง
น้ำตายครับ
ครับวันนี้นะครับอย่างที่เราเห็นนะครับท่านผู้ตรวจราชการและรวมไปถึงเจ้าหน้าที่จากปศุสัตว์จังหวัดนะครับนะฮะเจ้าหน้าที่จากปศุสัตว์อำเภอตรงนี้นะครับได้เข้ามาในพื้นที่แล้ว และนำอาหารและหญ้าพระราชทานมาให้ด้วยเนี่ย
มันมันไหลทางมัน
มีความรู้สึกไงบ้างครับ
ก่อนไม่รู้นะ
ครับผม
อย่านะ
เดี๋ยวหายไปเลยนะ
ในนามตัวแทนเป็นเป็นหัวหน้ากลุ่ม
หายไปแล้ว
ถ้าจมแล้วไม่มีใครงมนะครับเราจะถือว่าเป็นผู้ประสบภัย
คือเนื้อล้านนาเกาะช้างด้วยครับ ดีใจมากครับที่
ไม่นะไม่เป็น
ที่พระองค์ท่านได้
ไม่มันจะเป็นดินตกข้างๆขอบ
พระราชทานสิ่ง เป็นเป็นอาหารสัตว์มาให้นะครับ โดยท่านผู้ตรวจการนำคณะมามอบให้ด้วยตัวเองครับผมดีใจมากครับเกษตรกรทุกคน ดีใจล้นพ้นครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะตบมือเป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้สู้
ครับมีแพทย์เคลื่อนที่มาด้วยเดี๋ยวไปตรวจสุขภาพสัตว์กัน นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับตรงนี้เราลงเข้าพื้นที่ก่อนเพื่อให้ทราบว่าพื้นที่บริเวณนี้เป็นอย่างไรอย่างที่เห็นนะครับน้ำยังท่วมเลยครับ
ต้นไปเลยครับ
อ๋อไล่ต้อนไปไล่ต้อนออกเอาน้ำออกไป
นะครับ
ตรงนี้เราเดินเราเลี้ยงกี่ตัว
ยี่สิบแปดตัวครับ
ยี่สิบแปดตัวตายไปตัวหนึ่ง
ตรงตรงนั้นหก
ค่ะ
และอีกเจ้าหนึ่งเจ็ดครับ
อ่า
ครับท่านผู้ตรวจราชการ นะครับของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตอนนี้กำลังลงพื้นที่ ที่รับภัยพิบัติติดกับลำน้ำรวกแล้วก็ นำอาหาร และก็รวมไปถึงหญ้าพระราชทานของรัชกาลที่สิบมาด้วยนะครับ นะครับเดี๋ยวเรารอตรงนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวรถกำลังเดินหน้าถอยหลังเดี๋ยวมันจะนะครับเฉี่ยวชนเอา
วันนี้ต้องบอกว่าได้เห็นความลำบากชาวบ้านของจริง
ครับผม
และช่วงที่น้ำหลากก็จะอยู่ยังไงยังไม่ได้คาดหมาย
ครับผมก็อย่างที่เรียนท่านนะครับในการลงพื้นที่มันสามารถที่จะนำข้อมูลไปปรับ
ใช่ดีกว่านั่งอยู่ที่โต๊ะค่ะ
ใช่ไหมฮะ ครับผม
ถูกวันนี้ยังไงตัดสินใจยังไงก็ต้องลงมาดู เพราะว่าแค่ไปบรรยายด้วยภาพที่ ส่วนราชการส่งไปมันมันมันไม่ออกมาจาก มันไม่ออกมาจาก inner เนาะมันไม่รู้ว่ามันลำบากยังไง
ครับผม ท่านท่านท่านดูตรงนี้แล้วเห็นยังเห็นในพื้นที่จริงแล้วเป็นไงบ้างครับท่านครับ
ค่ะ รู้สึกว่าวันวันที่เขาบรรยายว่าจริงๆตอนที่น้ำมาประมาณเมตรครึ่งคือท่วมจมูกเลย
ครับผม
แล้วคิดว่าวันนั้นที่ผนังมันระเบิดอะแล้วชาวบ้านอยู่ยังไงดีที่เขาตั้งสติดีแล้วก็ต้องชมส่วนท้องถิ่นที่ช่วยกันอพยพสัตว์ชมปศุสัตว์ที่เตรียมที่เอาไว้อพยพเรียบร้อยไม่งั้นคือหมดเลยค่ะอาชีพล้มละลายแน่อาชีพปศุสัตว์คือลงทุนสูง
ครับผม ครับผม
ถ้าเกิดมันไปเนี่ยกว่าจะได้เงินชดเชยกว่าอะไรนี่คือตั้งหลักยากค่ะ
ดูจากรายงานและลงพื้นที่จริงเป็นไงบ้างครับท่านครับ
โอ้คือต้องบอกว่าไอ้สิ่งที่เราไปคุยกันในสภาอะไรก็แล้วแต่นี่มันยังยังไม่เห็นภาพนะว่ายิงชาวบ้านนี่ต้องบอกว่าชมเชยว่าอยู่ได้ด้วยความเข้มแข็งนี่เมื่อกี้พูดเนี่ยเขาเสียสละมากเลยนะเขาบอกว่าข้าวเนี่ยเขาพอแล้วให้ไปแจกที่อื่นที่เดือดร้อนกว่าเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เราเชื่อมั่นเสมอคือคนไทยคนไทยรักกันเอื้อกันเนี่ยเป็นของจริงนะอยากให้ผู้บริหารหลายคนมาลงพื้นที่ดูแบบนี้และเวลาเราไปคุยในสภาหรือเราไปชี้แจงเราจะได้นึกภาพออกว่าเอ้ยไอ้เงินช่วยเหลือไอ้ที่คุณฟันกันแทบตายเนี่ยมันยังไม่พอให้เขาหรอกจริงๆเขาเสียหายมากกว่านั้นค่ะ
ครับนั่นคือท่านนนทิชาวันสว่างนะครับท่านผู้ตรวจราชการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์วันนี้ท่านได้ลงพื้นที่พร้อมกับบริษัทจังหวัดเชียงรายบริษัทอำเภอแม่สายด้วยแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องบริเวณนี้อย่างที่เราเห็นนะครับนำอาหารสัตว์นะครับ
ค่ะ
นะครับจาก การพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่สิบของเรา นะครับอาหารและหญ้านะครับมามอบให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวโดยวันนี้กระทรวงสหกรณ์และการเกษตรท่านนนทิชาครับท่านได้ลงพื้นที่พร้อมกับบริษัทจังหวัดเชียงรายบริษัทอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะของกระทรวงเกษตรนะครับมาจากลำปางก็มาครับก็มาอยู่ในบริเวณนี้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อที่จะนำ หญ้าเนี่ยครับอย่างที่เราเห็นนะหญ้าพระราชทานอาหารพระราชทานนะครับมาให้ นะฮะ การลงพื้นที่คือการมารับข้อมูล และรายละเอียดต่างๆปลีกย่อยที่สามารถที่จะนำไปต่อเติมแล้วก็นำความต้องการของพี่น้องเกษตรกรชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบเนี่ยกลับไปเพื่อแปลตรงนั้นไปเป็นการช่วยเหลือที่มันทันท่วงทีและถูกต้องครับ ไปใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่ครับไปใกล้ๆเลยนะครับกินจริงครับกินจริงหิวจริง
เห็นเพราะว่าต้องรอน้ำลงนิดนึงถึงจะต้องมันได้เพราะน้ำมันเชี่ยว
โอ้ผอมมากครับผอมมาก ผอมมากเลยนะ
อันนี้ตัวเล็กมาไงอ่ะ
นี่ครับ
ทั้งแม่มา
โอ้ตัวนี้ลอยตามแม่มาเลยนะครับ เขาเก่งมากนะครับตัวเล็กมากเลย
ตั้งชื่อยังไงตัวเนี้ย เดือนตั้งว่าสิงหาเพราะมันเกิดสิงหาใช่ไหมเออนึกว่าชื่อยางิ
นึกว่าชื่อบุญรอด
นึกว่าชื่อคุณก็กำลังจะตั้งให้เป็นบุญรอด เก่งมากอ่ะ
เก่งมากครับตัวนิดเดียวครับตัวนิดเดียว นะฮะเยอะนะครับบริเวณนี้เยอะมากเลยนะฮะเยอะมาก เนี่ยครับเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยได้อาหารหญ้าพระราชทานจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของเรานะครับนะครับมาให้สัตว์เหล่านี้นะครับได้กินกันนะครับเห็นไหมฮะ ยังมี หญ้าพระราชทานอาหารพระราชทานสำหรับสัตว์เลี้ยงอีกนะครับจำนวน เยอะด้วยกันนะครับกระจายไปสู่อำเภอต่างๆเจ็ดอำเภออย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นไม่ว่าอำเภอเทิงอำเภอพญาเมงรายอำเภอขุนตาลอำเภอเชียงของอำเภอเวียงแก่นอำเภอป่าแดดและอำเภอแม่สายแห่งนี้นะครับเจ็ดอำเภอด้วยกันนะครับเป็นความปลาบปลื้มนะครับของปวงชนชาวไทยนะครับที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของเรานะครับ